ส่วนอีกคู่ค่ะบาร์เซโลนานะคะก็โอ้โหต้องบอกว่า
ครับ
เจอกับนิวคาสเซิลได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ โดยไปเยือนนิวคาสเซิลค่ะ เอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-1 นะ
ครับ
ก็เป็นแรชฟอร์ดที่ซัดเบิล
เกมนี้พี่นินา
ให้คุณซีพูดในเกม
<laughs> เกมนี้นอกจากดูไฮไลท์ผมก็ไปหาอ่าน เพราะว่าน่าจะเชื่อว่าน่าจะมีแบบพวกบรรดา นักข่าว influ ดูหลายคนก็ไปเลยหาอ่านวิพากษ์วิจารณ์เกมของแต่ละคนหลังเกมว่านิวคาสเซิลทำได้ดีนะครับในช่วงสักประมาณ 10 15 20 นาทีแรกเนี่ยเหมือนประมาณว่าวิ่งใส่วิ่งไล่
แต่เขาบอกบาร์ซ่าเล่นอึดอัดมาก
ทุกจังหวะทุกอะไรแล้วก็แฟนบอลในสนามก็เหมือนแบบเร่งเร้าอะตามสไตล์ของพวกเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไอ้ช่วงที่เขาแบบกดดันบาร์ซ่าหนักๆแล้วเขาทำไม่ได้ความเด็ดขาดไม่มีเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มแผ่วลงเนี่ยบาร์ซ่าก็เริ่มครองบอลได้ตามสไตล์เขานะครับแต่ว่า กว่าจะได้ประตูเนี่ยมันมาต้องมารอถึงในช่วงครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 นะครับครึ่งหลังเป็นความ เด็ดขาดนะครับของมาคัสแรชฟอร์ด
<laughs>
มาคัสแรชฟอร์ดนะครับลูกแรกเนี่ยมงนะครับลูก2นี่ต้องบอกว่ายิงด้วยลูกไฟนี่ชูคุนเด้เปิดด้วยซ้ายแล้วก็มงเข้าไปครับ ลูกมงก็สวย ลูกยิงก็สวยลูกยิงนี่ นักเตะหลายคนถึงขนาดอัพ IG Story
นี่
สุดยอดเลยนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสนี่ไงลูกไฟ กระชากมาเนี่ยครับเราไม่ได้เห็นนานนะครับการกระชากแล้วซัดด้วยขวาเต็มข้อแบบนี้ของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ
โอ้โห
เมื่อคืนเขาทำได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็แสดงความยินดีนะครับที่น้องไปได้ดีแล้วก็หวังว่าบาร์ซ่าจะซื้อขาด
นี่มีความหวังอยู่แหละว่าอยากให้เขาซื้อขาด
คือ ใช่คือไม่ใช่ว่าอะไรนะครับเพราะว่ากลับมาเนี่ยกลัวมันจะเป็นอีรอบเดิมใช่ไหมพี่หนาว่าไหมคือกลัวว่า
ใช่
กลับมาก็ไม่ช่วยไล่กลับมาก็แบบมาอยู่ มันไม่ได้อะมันพูดยังไงอะก็คือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะแล้วก็ไม่ได้มาว่าไม่อยากได้แต่ว่า มันอาจจะสิ้นสุดหนทางกันประมาณนั้นจริงๆให้เขาไปได้ดีที่อื่นเถอะนะครับเห็นอดีตเด็กใน
ค่ะ
Academy ไปได้ดีเราก็ดีใจด้วย
โอ้โห
เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ ว่าร้ายสโมสรอะไร
<laughs> ใช่ใช่
นะครับผมไม่เหมือนมิสเตอร์ฟรีดอมนะครับแต่ว่า
<laughs>
ทางฝั่งนิวคาสเซิลเองนะครับก็ยังได้1ประตูจากแอนโทนีกอร์ดอนนะครับในช่วงประมาณนาที90ทดเวลา7นาทีก็มีความหวังอยู่นะแต่ว่าสุดท้ายทำไม่ได้พี่นะครับผมก็
ใช่ นะคะ
เป็นบาร์เซโลนาที่บุกมาเอาชนะ นิวคาสเซิลไป2-1จากการซัดคนเดียวของมาคัสแรดฟอร์ดนี่
ใช่ค่ะซึ่งหลังเกมนะคะ กุนซืออย่างฮันซี่ฟลิกก็บอกเลยว่าโหเขาเชื่อมากเลยว่าแรชฟอร์ดเนี่ยใกล้มาแบบฟอร์มเก่งใกล้จะกลับมาแล้วร่างทองกำลังจะมานะคะ
ร่างทองร่างทอง
โดยฟลิกบอกว่าเราเห็นแรชฟอร์ดเนี่ยยิงแบบนี้ในสนามซ้อมเสมอนะคะ แล้วก็เราได้เห็นมันอีกครั้งในวันนี้ ผมเนี่ยดีใจกับเขาจริงๆนะ เพราะว่าเรามีนักเตะชั้นดีในแนวรุกหลายต่อหลายคนเลย และเขาก็คือหนึ่งในนั้นนี่2ประตูนี้จะช่วยให้มาคัสเนี่ยเรียกความมั่นใจแล้วก็ก้าวไปสู่ระดับต่อไปได้ มันเป็นเรื่องสำคัญที่เขามีความมั่นใจนะและรู้สึกโอเค 2 ประตูนี้มันยอดเยี่ยมสำหรับเขาก็จะแบบเหมือนกับเป็น
ก้าวต่อไป
กำลังใจให้ก้าวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ผลการแข่งขัน
ซื้อด้วยนะพูดแล้วซื้อด้วยนะ <laughs> ซื้อด้วยนะ
<laughs> นั่นน่ะสิ นะคะเอาทีนี้มาดูผลการแข่งขันคู่อื่นบ้างนะคะ
เออ
ที่แข่งขันกันเมื่อคืนนี้ค่ะ มีโคเปนเฮเกนนะคะก็เสมอกับเลเวอร์คูเซน
ครับ
2-2 แล้วก็คลับบรูกนะคะ ชนะโมนาโกไป 4-1 โมนาโกเอ็นดู คุณเห็นข่าวไหม
อืม
ที่แอร์เสีย แอร์เครื่องบินเสีย
จริงเหรอ
ตอนแรกนึกว่ามุก ไม่มุก เครื่องบินแอร์บนเครื่องบินเสีย ขึ้นไปนั่งรอกันแล้วสุดท้ายไปไม่ได้ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวกันลงมาเพราะมันร้อนคืออากาศตอนนี้มันร้อนมาก มันร้อนค่ะ มันไม่ได้ร้อนมากหรอกแต่ว่า
อ่า
ก็เอ็นดูอะ
ครับ
นะก็ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนะคะเอาชนะกาลาตาสรายไป 5-1 ค่ะ แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะไครัสที่อยู่คาซัคสถานเดินทางไกลเหลือเกิน
โอ้ ใช่
4-1 นะคะ
โหสกอร์สูงๆทั้งนั้นเลยนะเมื่อคืนนะครับ
ใช่
อ่ะโอเคก็จบสัปดาห์
นะคะ
จบสัปดาห์แห่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหมายถึงผลการแข่งขันจะจบแต่เพียงเท่านี้หมดแล้วสิใช่ไหมวันนี้วันศุกร์แล้วจบแล้ว
ใช่ จบแล้วใช่ก็วนเข้าสู่เกมลีกแล้ว
จบแล้วจบแล้วนะครับ เข้าสู่ฟุตบอลลีก
ใช่ค่ะ